สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Six Lady Channel TV อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะวันที่อะไร 11 11 ตุลาคมนะคะ พวกเรามาหลังจากสอบแล้ว ไปนั่งเล่นกันแล้ว ไปถ่ายรูปมาแล้ว วันนี้เราจะมาทำกับข้าวทานที่บ้านของพี่อ้าวจิ๊บหาย วันนี้นะคะ เมนูของเราก็จะมีอะไรบ้าง
เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า
วันนี้เมนูเรามีอะไรบ้างคะ
ก็มีต้มยำหมูค่ะ แล้วก็ทอดลูกชิ้นค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะทำผัดเปรี้ยวหวานค่ะ แล้วก็ทอดลูกชิ้นอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าลูกชิ้นอร่อยมากเดี๋ยวชิมให้ดู
ลูกชิ้นยังไม่ได้ทอด
ลูกชิ้นยังไม่ทอด เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านคะฮัลโหลหน่อย ฮัลโหลยินดีต้อนรับค่ะ
หามะเขือเปราะไม่เจออะ
เขือ
มะเขือ
เอามาไหมอ่ะ
หาไม่เจออะไรทำน้ำพริกกะปิ
ทำอะไรคะน้ำพริกกะปิอีกเหรอ
ฮะ
ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
มันจะไม่อร่อย
ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นจากพลพลนะคะ พอรอไว้ว่าอะไรไม่รู้
อันเนี้ยอย่างนี้ใช่ไหม
พอรออะไรอะพอรอพลพลเหรอ
พอรอพอละ
พอละ มาดูเจ๊บานเย็นกันนะคะ
ค่ะ
เจ๊ น้ำย่อย น้ำย่อย
นั่นแหละค่ะคนสวยเวลาแบบมาถ่ายคนน่ารักก็ให้ดูบ้างอะไรบ้างนะคะ
น้ำย้อยอะทำอะไรคะล้างใช่ไหม
ล้างเห็ดค่ะนี่ค่ะที่เราจะทำกันเย็นนี้นะคะไม่ใช่ทำให้คนกินค่ะเหมือนทำให้หมูกินเยอะเกิน
ใช่แล้ว เห็ดอลังนะคะ นี่ในขณะที่ทุกคนกำลังแข่งขัน เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร
สมัครเม่นในการเตรียมกับข้าวกัน
เออขมักเขม้น
เราก็เล่นๆไปก็เราก็เล่นแหละ
<laughs>
เราก็แค่กินอย่างเดียวเราก็อร่อยแล้วค่ะ เราไม่จำเป็นต้องทำให้อร่อยก็ได้
ใช่แล้วค่ะ นี่นะคะก็มีข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดอ่อนแล้วก็แคราย
เขาก็
แครายเป็นของโปรดของมิลกี้เลยนะคะ แครายเนี่ย
แล้วก็มี
กล้วยค่ะ
กระเลยโอ้รูปรูปรูปอ่ะรูปไหลรูปไหล
ว่าย ของเรา represent อันนี้มาก ตะดันตะดันตะดัน
นี่ถุงขยะเอาใส่รวมๆกันเด้อ
ตะดัน มันคือข้าวโพด ข้าวโพดมืดข้าวโพดดำ
ข้าวโพดมืด
อร่อยดีหนึบหนึบเหมือนข้าวเหนียวดำ
เฮ้ยซิกแพคอะ
เธอเอามีดมาใส่
โอ้โห
อะไรเกิดอะไรขึ้น วาย
พูดอะไรกัน
เยอะมาก
I think
ก็จะเดี๋ยวรอน้ำพริกแป๊บนึง
มาดูกันนะคะ กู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 
อะไรคะ
โชโกล่าเราถ่ายมั่งเราถ่ายให้โชโกล่า
เราจะกินแต่อะไรนะ
อะไร
กินแต่ผัก
มืดอ่ะ
มืดเลยอ่ะ
โอ้ เออโอเคสว่างแล้ว
โอเคข่าวแล้วนะคะ ก็นี่นะคะส่วนหนึ่งเราจะเอาไปใส่กับต้มยำนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะเอาไปทอดนะคะ นี่ก็เป็นองค์ประกอบของอ่ะ ต้มยำโอ้ ขโมยอ่ะ
ชีทำไมน่ารักจัง
เฮ้ยแบบ
อร่อยอ่ะ
สิ
จิ๊บต้มยำจิ๊บเขาคิดว่าจิ๊บซื้อกระซี่โครงหมูมา
พริกแบบนี้แหละ
ซื้อกระดูกหมู
บ้านยายอ้วนๆหน่อย
เป็นซื้อเป็นแบบนี้หั่นยังไงอะ
หั่น
เป็นหั่นบางๆ
เล็กๆ
เคยเห็นแต่เอากระดูกหมูมาต้มยำอะ ล้างก่อน
ตอนนี้นะคะเหมือนเกิดการจราจรในการทำกับข้าวเล็กๆเกิดการไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรยังไงอยู่นะคะ
ต้องล้างไง
ใช่ต้องล้างแหละ หมูล้างนะ อย่างน้อยๆก็เอา ขี้มือ อย่างน้อยๆก็เอา
แต่ปวดท้องก็เพราะของกินมาเล่นเนี่ย
เฮ้ยดูข้าวด้วย
ข้าวไม่พอหุงข้าวใหม่
หมูกินลูกไม่ใช่คนกิน
เออ
ไม่พอจริงเหรอ
ไม่ต้องกินมากข้าวไม่พอ
เฮ้ยเดี๋ยวล้างวันนี้เลยเหรอ เออหั่นตัวน้อยแล้วนะเอาประมาณเอาว่าจะเอาเท่าไหร่
เราจะล้มอ่ะเราก็ลืมไปว่าเราถ่ายอยู่
อะไรย่อย
มันน้อย
ขอโทษในความกึกกักกึกกักกึกกักในความขอโทษในความวุ่นวายของ The Six Lady นะคะ
เอาเท่าไหร่
เพลงอะไรอ่ะพระเอกโดนใจมากเลย
ใช่เพลงอะไรอ่ะพระเอกเป็นฝรั่ง
เยอะไป
ตอนนี้นะคะ นอกจากในห้องครัวของเราจะมี อุปกรณ์ในการทำกับข้าว ผักผลไม้อะไรมากมาย ตอนนี้เรายังมี แต่แดน กระโปรงด้วย ชุบอะไร ไหนขอดูหน่อยสิอึ๊บอึ๊บช่างกล้อง สวัสดี สวัสดีเฮ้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  มันจะอร่อยไหมนะ
อุ้ยแม่
อันนี้ทอดใช่ไหม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ เราอยากหยุดวิดีโอแล้วมาดูหน้าตัวเองค่ะตอนล้มมากอะมันทุกหน้าเหวอหน้าดู กิน
ไม่ต้อง
เรามาดูหมูแทะค่ะ หมูแทะ หมูแทะ
ทำไมคุณหมอ
หมูแทะ
เหมือนมันน้อยไปไหมอ่ะ อย่างนี้เหรอ
โอเคแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราหั่นน้อยๆใช่ป่ะ มันก็จะได้แบบ
เยอะ
เยอะไง มันเยอะเงี้ย เราก็นะ มักกินกันอะ อึบ
คิดดูว่าข้าวหุงไม่พออ่ะ
หม้อแค่นี้
ลืมเอาข้าวมาด้วยเนาะ
ตอนนี้เรารู้สึกเวียนหัวเบาๆด้วยความที่แสงเยอะเกินไปหรือเปล่า
แสง
แสบตาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เขาว่าแสงน้อยนะ
แสงน้อยเหรอ ปกติฉันอยู่ต้อแสงอะฉันจะรู้สึกว่า เคสนี่ให้อารมณ์เหมือนไปกินสเต็กเนื้อคุณอ้อย โอ้สเต็กเนื้อคุณอ้อย หั่นจนกล้ามเท่าโคขุนแล้วค่ะ แม่งยังไม่ขาด
อยู่ที่มีดอยู่ที่มีด
มันอยู่ที่มืด มันอยู่ที่มืด
อยู่ที่มี
ใช่ไหมช็อกโกแลตอยู่ที่มืดใช่ไหม
ที่มืดอยู่ที่มืดอย่าเครียดอย่าเครียด
อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดค่ะอย่าไปเครียดพรุ่งนี้สอบอาจารย์ดอมค่ะอย่าไปเครียดเครียดเหรอ
เราจะได้นั่งเออจ้า
พอแล้วไหมเราไม่รู้จะถ่ายอะไร เออปิดรายการให้หน่อย ปิดรายการให้หน่อย
โอเค แค่นี้ปิดรายการ บ๊ายบาย
ง่ายมากอะก็ปิดวะ แชะ